ศรีสุวรรณได้เชียร์มนัญญาปมนายทุนได้ประโยชน์จากการรณรงค์งดใช้พลาสติกชี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่จะต้องเป็นเจ้าภาพแปลกใจไม่ให้ร้านค้าแจกถุงพลาสติกแต่ถ้าจะซื้อก็มีขายให้ย้อนแย้งน่าดูนายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่าตามที่นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเกษตรได้แสดงความคิดเห็นในการสอบถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาในเวลาในระหว่างการพิจารณาวาระเรื่องการขยายระยะเวลามาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพซึ่งเป็นมาตรการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการให้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพและช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกที่ย่อยสลายไม่ได้ที่เสนอโดยกระทรวงการคลังนั้นโดยคุณมนัญญาได้ถามรัฐมนตรีว่าการวราวุธความว่าอยากรู้ว่าในร้านสะดวกซื้อประชาชน ต้องเสียเงินซื้อถุงพลาสติกแล้วเงินที่ประชาชนต้องมานั่งเสียมันไปไหนนโยบายของรัฐคือไม่ให้ถุงเลยหรืออย่างไรแต่ก่อนซื้อของไม่ต้องเสียค่าถุงตอนนี้ต้องมาเสียค่าถุงเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งก็ทำให้เกิดวิวาทะกันทั้งสองฝ่ายจนทำให้นายกรัฐมนตรีต้องไล่ให้ไปเถียงกันนอกห้องประชุมจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้เพราะว่ามีทั้งคนเห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าวและคนคัดค้านก็ไม่น้อยเลยทีเดียวทั้งนี้แม้จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่จะต้องออกมาเป็นเจ้าภาพในการรณรงค์ผลักดันในเรื่องดังกล่าวแล้วแต่ก็ควรต้องมีทางออกและคำตอบให้กับประชาชนด้วยโดยเฉพาะกับข้อสงสัยที่ว่าการผลักดันนโยบายแบบนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าหรือ Convenience Mall หรือไม่เพราะว่าเม็ดเงินที่เกิดจากการที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดหาถุงพลาสติกมาแจกลูกค้าปีปีหนึ่งไม่ใช่น้อยและเงินที่ลูกค้าต้องมาซื้อถุงพลาสติกในร้านค้าที่เคยแจกให้ฟรีก็มีไม่น้อยด้วยเช่นกันน่าแปลกไหมที่ไม่ให้ร้านค้าแจกถุงพลาสติกแต่ถ้าจะซื้อมีขายให้ซึ่งเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งกันน่าดูเลยทีเดียวและในเรื่องนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติควรจะไปเริ่มต้นในบ้านของตัวเองให้ดีก่อนไหมเช่นในขณะนี้มีประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติได้ออกมาบอกว่าห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมและบรรจุภัณฑ์พลาสติกเข้าไปในอุทยานแห่งชาติโดยเริ่มบังคับใช้ในวันที่ 6 เมษายน พ.ศ.
2565 ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับถึง 100,000 บาทเลยทีเดียว ต่อไปนี้อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศคงจะสะอาดสะอ้านไม่มีถุงพลาสติกอีกแล้วเป็นแน่แท้ แต่ถ้าว่าบังคับใช้ประกาศดังกล่าว อย่าเลือกปฏิบัติก็แล้วกัน เพราะว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ลูกจ้างรวมทั้งคนใหญ่โตในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ต้องภายใต้ประกาศฉบับนี้เช่นเดียวกัน และเห็นทีที่ว่าสมาคมจะต้องเข้าไปสุ่มตรวจสอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยเฉพาะโรงประกอบอาหารและถังขยะในบ้านพักเจ้าหน้าที่อุทยานต่างในแต่ละพื้นที่ดูว่ามีถุงพลาสติกเป็นหลักฐานอยู่หรือไม่ ถ้ายังมีจะถ่ายรูปแล้วเอาไปให้รัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติพิจารณาว่าความเป็นจริงกับโลกสวยนั้นมันต่างกันอย่างไร นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด